ตอนนี้นะครับพุทธวจนะกลายเป็น มีผู้ที่ให้ความสนใจ เยอะมากขึ้นนะครับจากเดิมที่มีผู้ศรัทธามากอยู่แล้วเนี่ยนะครับ หลังจากที่มีข่าวของวัดนาป่าพงเนี่ย ก็ทำให้ผู้ที่ บุคคลอื่นเนี่ยมีความสนใจที่จะเข้ามารู้จัก เข้ามา เรียนรู้ว่าพุทธวจนะเนี่ยเขากล่าวถึงเรื่องอะไรกันนะครับ เมื่อมีผู้เข้ามาให้ความสนใจเนี่ย ทนายมองว่าเป็นสิ่งดีนะครับ เพราะว่ามหาชนเนี่ยหรือคนทั่วๆไปเนี่ย ที่ เป็นมนุษย์ มีสติปัญญาสามารถ วิเคราะห์ได้ว่าสิ่งที่ตัวเองได้ยินได้ฟังเนี่ยเป็นสิ่งดีหรือสิ่งไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้น ตรงนี้แหละครับ เป็นจุดดี ในขณะที่ วัดนาป่าพงเนี่ยกำลังมีข่าว ในเรื่องของการ มีผู้มากล่าวหา ทั้งเรื่องสีกาทั้งเรื่องคดีนะครับ ทนายก็อยากฝาก ไปถึงหลายๆท่านนะครับว่า ในเมื่อเราศรัทธาแล้วเรามีความอยากลงมั่นในคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ถ่ายทอดผ่านท่านอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโลแล้วด้วยนะครับ ก็ช่วยกันแชร์ ธรรมะเนี้ย ไปให้มหาชนทั้งหลายได้พิจารณากันว่า คำสอนที่ท่านพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโลนำมาสอนเนี่ยนะครับที่เป็นคำของพระพุทธเจ้าแท้ๆเนี่ย ถูกต้องตรงจริงตลอดกาลไม่ถูกจำกัดด้วยกาลเวลาอย่างเนี้ย ให้เขาได้วิเคราะห์วินิจฉัยกันเองว่าเขาจะเลือกเสพคบสิ่งที่เป็นมงคลต่อชีวิต หรือว่า จะละทิ้งสิ่งที่เป็นประโยชน์และเป็นมงคลต่อชีวิตของเขาเขาตัดสินใจได้นะครับ และท่านพระอาจารย์คึกฤทธิ์เนี่ยนะครับทนายมองว่าท่านเป็นผู้มีอุปการะเป็นอย่างมาก อุปการะทั้งศาสนาและอุปการะทั้งสังคมนะครับในทางศาสนา ศาสนาเนี่ย จะมั่นคงเป็นอย่างมากเพราะว่ามีผู้ที่ยึดมั่นในคำของพระพุทธเจ้า โดยผ่านพุทธวจนะเนี่ยนะครับ โดยการได้ยินได้ฟังพุทธวจนะเนี่ยนะครับอันนี้ในทางพุทธศาสนานะครับ ส่วนในทางสังคมเนี่ยนะครับ คนที่ เข้ามาศึกษาได้ยินได้ฟังพุทธวจนะแล้วเนี่ย บุคคลคนนี้ จะเป็นคนดีอย่างแน่นอนนะครับส่วนจะดีได้ในระดับไหนเนี่ยขึ้นอยู่กับอินทรีย์บารมีของเขาเหล่านั้นนะครับ ฝากทุกคนทุกท่านนะครับช่วยกัน แชร์ คำสอนของท่าน ที่ ถ่ายทอด บอกสอนเอาไว้ โดยนำคำของพระพุทธเจ้าเนี่ย มาถ่ายทอดต่อนะครับ ฝากทุกท่านช่วยกันนะครับ
ใครที่โดน แจ้งเตือนมาแบบนี้ ลองมาฟัง โยมหญิงสิริพันธ์นักกฎหมาย พูดเกี่ยวกับเรื่องลิขสิทธิ์ของ พระไตรปิฎก ลิขสิทธิ์ธรรมะ ว่าใครเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ และคนที่ มาเพิ่มเติมดัดแปลงเนี่ย ขออนุญาตเจ้าของลิขสิทธิ์หรือยัง และใครเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ คนแรก เรามาฟังดูและ จะได้ไม่ต้องกังวล เราฟังดู
หญิงจะมาให้ความรู้ด้านกฎหมายในฐานะที่หญิงก็เป็นนักกฎหมายแล้วก็เป็นทนายความ หญิงอยากจะให้ความรู้กฎหมายลิขสิทธิ์บ้านเราหน่อยนะ บ้านเราเนี่ยกฎหมายลิขสิทธิ์ว่ายังไง คุณจะได้ลิขสิทธิ์อะไรอ่ะ คุณก็ต้องมาดูข้อกฎหมายก่อน หญิงจะอ่านพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์พศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด มาตรา สิบเอ็ด ให้ฟังนะคะ ระบุว่าผู้ใดสร้างสรรค์งานที่ได้จากการดัดแปลง งานที่ได้จากการดัดแปลงแปลว่าอะไร คนแปลคือคนที่ดัดแปลง งานอันมีลิขงานอันมีลิขสิทธิ์เดิม หมายความว่ายังไง งานอันมีลิขสิทธิ์เดิมคือภาษาบาลี โดยได้รับอนุญาตจากเจ้าของลิขสิทธิ์ หมายความว่ายังไง คนที่ดัดแปลง คุณต้องได้รับอนุญาตจากเจ้าของลิขสิทธิ์เดิม คือคนทำภาษาบาลี จะมีลิขสิทธิ์ในงานดัดแปลงนั้น แต่สิทธินี้จะไม่กระทบกระเทือนสิทธิ์ของเจ้าของลิขสิทธิ์เดิมที่มีอยู่ในงานต้นฉบับที่ถูก ดัดแปลง ค่ะ คืออย่างนี้ หมายความว่ายังไง คนที่จะได้งาน คือคนที่ดัดแปลง หมายความว่าคนที่ดัดแปลง คือคนที่แปล แปลภาษาบาลี หมายถึงคนที่ดัดแปลง ต้องได้รับอนุญาตจากเจ้าของลิขสิทธิ์ คือเจ้าของที่บัญญัติภาษาบาลี คุณได้ รับอนุญาตหรือยัง ก่อนที่คุณจะมาบอกว่างานนี้เป็นงานอันมีลิขสิทธิ์ของคุณ อันนี้คือข้อกฎหมายนะคะ ไม่ได้โจมตีใครนะ อันนี้หญิงพูดถึงเรื่องหลักข้อกฎหมาย ไปเปิดดู ในอินเทอร์เน็ตได้ค่ะ มาตรา สิบเอ็ด พระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ พศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ไปเปิดดูได้ อันนี้หญิงตีความหมายให้ฟังเฉยๆ เออ มันก็ขึ้นต้นมาว่าอย่างนี้ว่าผู้สร้างสรรค์งานที่ได้จากการดัดแปลงงานอันมีลิขสิทธิ์เดิม โดยได้รับอนุญาตจากเจ้าของลิขสิทธิ์ คุณได้รับอนุญาตจากเจ้าของลิขสิทธิ์หรือยัง ถ้าคุณยังไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของลิขสิทธิ์ ถือว่างานที่คุณดัดแปลงก็ไม่ได้รับความคุ้มครอง การคัดลอกหรือการเอาไปลอกต่อ เอาไปลอกไปทั้งดุ้นถือว่าผิดลิขสิทธิ์ไหม ไม่ผิด เพราะว่าอะไรคุณไม่ได้มีลิขสิทธิ์ในงานนั้น เพราะคุณไม่ได้รับความคุ้มครองค่ะ ส่วนเจ้าของลิขสิทธิ์จะเอาเรื่องคุณไหม ที่คุณมาดัดแปลง มันก็เป็นเรื่องของเจ้าของลิขสิทธิ์ คิดว่าเจ้าของลิขสิทธิ์คงไม่มาเอาเรื่องนะคะ เพราะว่า คิดว่าใครล่ะเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ภาษาบาลีนี้ อันนี้ดิฉันก็ไม่ได้มีความรู้ใครมีความรู้บอกหน่อย ว่าใครเป็นคนบัญญัติภาษาบาลีนี้เป็นคนเขียนขึ้นมาแน่นอนว่า พระอรหันต์ ห้าร้อยรูปห้าร้อยกว่ารูปมั้งเป็นคนทรงจำคำของพระพุทธเจ้ามาบัญญัติถ่ายทอดต่อ นะคะแล้วก็มีการเผยแผ่เป็นภาษาบาลีอันเนี้ยหญิงไม่รู้จริงๆว่าใครเป็นคนบัญญัติภาษาบาลีนี้เป็นพระไตรปิฎกขึ้นมาแล้วใครเป็นคนบัญญัติคุณก็ต้องได้รับอนุญาตจากเจ้าของ ภาษา ว่าสามารถดัดแปลงเป็นไทยได้นะ อืม ถ้าคุณได้รับอนุญาตแล้วคุณถึงจะได้ความเป็นลิขสิทธิ์ในงานนั้น ไม่ไม่ว่ากันนะคะนั่นคือนี่คือหลักกฎหมายของประเทศไทยถ้าคนไทยจะเอาผิดกับคนไทยด้วยกันเองคุณก็จะต้องรู้จักหลักกฎหมายข้อนี้ด้วยว่าคุณลองเอาหลักกฎหมายข้อนี้ไปตีความซิว่ามันจะเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ไหมนะคะหญิงขอให้ความรู้ประมาณนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
เป็นยังไงล่ะตอนนี้ พวกปั่นกระแส สื่อเกาะกระแสทั้งหลาย เกี่ยวกับเรื่องพระนี่ชอบกันจริงๆ พอมีกระแสนิดกระแสหน่อยก็เอากันจัง ไม่รู้ว่าต้องการอะไร เกี่ยวกับเรื่องวัดนาป่าพงก็เหมือนกัน ท่านพระอาจารย์คึกฤทธิ์ หรือทนายของวัดนาป่าพง ข้อกล่าวหาต่างๆ ท่านออกมาชี้แจงท่านออกมาแก้ข้อกล่าวหาตอนนี้ก็เงียบกันไป กล่าวโจมตีท่านริดรอนท่าน เกิดความเสียหายกับท่าน แล้วจะรับผิดชอบ กับท่านอย่างไร จะรับผิดชอบเกี่ยวกับวัดนาป่าพงกันอย่างไร ข่าวจริงบ้างเท็จบ้าง ก็เอามาพูดเอามาปั่นกันเอาเรื่องเก่ามาเล่าใหม่ ต้องการอะไร ต้องการจะให้ชาวพุทธ เลิกศรัทธาในศาสนาพุทธหรืออย่างไร ถึงได้ออกมาทำกันแบบนี้ บางคนบอกว่าปกป้องพระพุทธศาสนา แต่การกระทำ ไม่ใช่ปกป้องพระพุทธศาสนา แต่ดูจากพฤติกรรมแล้ว น่าจะเป็นการทำลายหรือเป็นการบ่อนทำลายพระพุทธศาสนามากกว่า ที่จะมาปกป้อง การที่จะปกป้องพระพุทธศาสนาจะต้องช่วยกัน สอดส่องดูแล อย่าให้พวกอื่นหรือบุคคลอื่นนอกศาสนาเข้ามาริดรอนหรือเข้ามาบ่อนทำลายโดยการแฝงตัวเข้ามาในคราบ ของพระภิกษุสงฆ์ หรือเข้ามาในคราบของฆราวาส เข้ามาทำทีเป็นศึกษาพระธรรม เพื่อที่จะมาจับผิด พระจับผิดคำสอนต่างๆ แล้วก็เอาไปโจมตีในทางที่ไม่ดี ไอ้อย่างนี้สมควรจะปกป้องและช่วยกัน ดูแลช่วยกันเป็นหู
สำหรับคนที่มาแซะพระอาจารย์ที่เรื่องเกี่ยวกับการเอาเงินไปลงทุน ไปซื้อหุ้นและขาดทุนนะ คือคุณไม่สืบประวัติท่านหน่อยล่ะว่าท่าน รวยขนาดไหน แม่ท่านรวยขนาดไหนพ่อท่านรวยขนาดไหน ท่านมีเส้นสายขนาดไหนท่านอยู่จปรนะ ท่านมีสังคมของท่าน คือท่านไม่ได้ต้องการเงินในการลงทุน จิ๊บจ้อยนี้หรอกเพราะว่า สิ่งที่ท่านทำมามันประเสริฐยิ่งกว่า นี่มุมที่คุณควรจะนึกคิดสิคิดสิคิดสิคิด นึกออกไหม และสำหรับคนที่บอกว่า เดี๋ยวพระอาจารย์จะได้ไปอยู่ในคุกจะได้อยู่ในสถานที่อันเป็นทิพย์ที่อยู่ในคุกนะ คุณควรรอตำรวจก่อนอย่าเพิ่งพูดใจเย็นๆ ใจเย็นๆนะไม่ต้องรีบร้อน แต่สำหรับผมนะคุณรอไปเลยรอไปเลยรอไปจนถึงชาติหน้าเลยพระอาจารย์ก็ไม่โดนจับ นะและยิ่งพอไปถึงชาติหน้านะคุณค้นหาพระอาจารย์ไม่เจอแล้วในสังสารวัฏเนี้ยคุณจะตามไปอาฆาตแค้นเนี่ยก็ไม่มีทางเจอแล้ว คุณนี่เวิ้งว้างเลยไม่เจอพระอาจารย์ต่อไปแล้วดวงจิตพระอาจารย์ไม่เหลือให้คุณค้นหาจนเจอแล้ว ผมต้องดูพี่ทนายเขาโชว์เอกสารเกี่ยวกับ การลงทุน สองหมื่น ยูโรแล้วก็ขาดทุน หนึ่งหมื่น ยูโรนะมีฟิวเจอร์บอร์ดทำตาราง ชี้แจงรายละเอียดอย่างดีเลย ผมเชื่อว่าอีกไม่นานเดี๋ยว ทางวัดนาประพงศ์ก็จะส่งทนายชี้แจงก็จะเหมือนกับครั้งที่สองที่เราฟังนั่นแหละเกี่ยวกับการไปเที่ยวญี่ปุ่นสองต่อสองเกี่ยวกับการขีบ อวัยวะเพศแข็งตัวแล้วก็ต้องการแบบให้พระอาจารย์เอาไปโชว์ผู้หญิงคนนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็อะไรนะครัวใช่ไหมที่อยู่ในวัดบ้านสีกาก็พอเราเห็นภาพรวมแล้วเนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องจริงที่เขากล่าวร้ายมา ภาพรวมเราก็สามารถมองออกแล้ว และเหตุการณ์ครั้งนี้ สองหมื่นยูโรเนี่ยนะ แล้วก็ขาดทุนหนึ่งหมื่นยูโรนะหืมมันสมเหตุสมผลมากเลยอะในมุมของผมนะผมพอมองภาพแล้วผมรู้สึกตลกอะ เอาเหอะผมคิดว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ มันดูออกแล้วไม่ได้มีอะไรตื่นเต้นอีกแล้วเกี่ยวกับ การกล่าวหาท่าน เดี๋ยวทีม ทนายวัดดาวพงศ์ก็คงจะมาชี้แจงรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งและครั้งนี้ผมคิดว่าไม่น่าจะทำอะไรให้มันเสื่อมเสียได้อีกแล้วอะเพราะว่า สถานการณ์ที่เกิดขึ้นน่ะคนส่วนใหญ่มองออกแล้ว